สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ยัง เกาะติดในเรื่องของ การคาดการณ์ปริมาณน้ำ ที่จะเกิดขึ้นในปี 2566 นะครับ เนื่องจากว่าน้ำเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับที่ใช้ในการผลิตหรือว่าการปลูกพืชนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วง ฤดูแล้งแล้วก็ร้อนนะครับเป็นลักษณะร้อนชื้นของประเทศไทยนะครับ ซึ่ง เมื่อวันก่อนนี้ได้พูดในส่วนของประเด็นคาดการณ์ในส่วนของพื้นที่ที่น่าจะ เกิดความแล้งหรือว่ามีปริมาณความชื้นหรือว่าฝนน้อยนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่ได้ ทำข้อมูลไว้แล้วก็ นำมาเสนอแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อที่จะเป็นแนวทางนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ทุกคนอยากจะรู้ก็คือ ใน 3-4 เดือนข้างหน้าเนี่ยการที่เราจะเตรียมตัวเพาะปลูกพืชเนี่ย ในช่วงนี้เนี่ยช่วงนั้นเนี่ย มันจะมีฝนไหมหรือว่า ปริมาณน้ำเนี่ย มันจะมากหรือว่าจะน้อยกว่า แล้วก็ปัญหาหลักนะครับเนื่องจากว่าการที่เราปลูกพืช โดยอาศัย ปริมาณน้ำฝนหรือว่าอาศัย น้ำจากฟ้าเนี่ย ก็คือไม่มีความแน่นอน 100% นะครับว่าจะสามารถที่จะ ควบคุมในส่วนของการเจริญเติบโตของพืชได้ 100% เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเรา ดูแลเองปลูกเอง แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเรารอในส่วนของโอกาสที่ฝนจะมาเติมนะเพราะฉะนั้นก็เป็นการคาดการณ์เพื่อที่จะเป็นแนวทางนะครับในการที่จะ ดูว่าแต่ละพื้นที่เนี่ย มีโอกาสเกิดฝนอะไรยังไงมากน้อยขนาดไหนนะครับ ดูข้อมูลก่อนอื่นผมพาทุกท่านมาดูข้อมูลทั่วไปนะครับของปริมาณฝนในส่วนของ ฝนสะสมนะครับในปีนี้นะครับตั้งแต่ วันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย เพื่อที่จะเทียบกับปีก่อนๆนะครับที่ผ่านมาว่าปริมาณฝนเป็นยังไงนะครับจะเห็นว่าดูจากเส้นนี้นะครับ จะเห็นว่า สีแดงก็คือฝนสะสมของ ปี 66 นะครับ ตั้งแต่เดือนมกราคมถึง 15 มีนาคมเนี่ยนะครับ ส่วนสีเหลืองข้างล่างนี้เป็นปริมาณฝนที่ ต่ำสุดนะครับในรอบ 30 ปีที่ มีการทำข้อมูลไว้ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ส่วนสีน้ำเงินก็คือเป็นปริมาณฝน ของปี 54 ซึ่งเป็นปีที่ฝนมากที่สุด แล้วก็สี สีส้มนี่ก็เป็นปริมาณฝนของปีที่แล้วนะครับปี 65 ซึ่งปริมาณฝนเยอะนะครับดูจากปีนี้แล้วก็คือจะสังเกตว่าปริมาณฝนก็คืออยู่ตรงกลางนะครับเส้นปกติก็คือสีน้ำเงินนะครับ ก็คือเป็นลักษณะของสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นเกณฑ์เฉลี่ยของฝนโดยทั่วไปนะครับซึ่งพบว่าในส่วนของเส้นสีแดงซึ่งของปีนี้ก็ยังอยู่ในค่าของเกณฑ์ในเส้นปกตินะก็คือ ฝนไม่มากหรือไม่น้อยเกินไปนะครับใน 2-3 เดือนแรกเนี่ย ของปี 66 นะครับนี่คือข้อมูล ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาทำไว้นะครับก็แสดงว่าในช่วง 3 เดือนแรกเนี่ยยังไม่เห็น ลักษณะที่จะบ่งว่าปีนี้ฝนจะน้อยกว่า ค่าปกตินะครับนี่ก็คือข้อมูลแล้วก็ดูลักษณะเส้นฝน ของ ตรงนี้ก็ ให้เห็นรายละเอียดชัดเจนนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ทำไว้นะปริมาณฝนของสีแดงก็คือของปี 66 นะครับก็ยังอยู่ตรงกลางก็คือ ไม่แรงไม่มากจนเกินไปนะครับ ในช่วงเดือน มกราคมถึงเดือนมีนาคมนี้นะครับ ทีนี้มาดูนะครับสิ่งที่อยากจะนำเสนอทุกท่านวันนี้ก็คือในประเด็นว่าพื้นที่ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ทำข้อมูลไว้นะครับเป็นการคาดการณ์นะครับย้ำว่าเป็นการคาดการณ์ปริมาณฝนที่คาดว่าจะเกิดขึ้น ในปี 2566 นะครับก็จะได้เป็นข้อมูลนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ก็ข้อมูลทำไว้ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงช่วงเดือน สิงหาคมนะครับก็ตั้งแต่หน้าแล้งถึงหน้าฝนนะครับเป็น 6 เดือน เดี๋ยวมาดูนะครับช่วง ปริมาณน้ำฝนก็คือถ้าสีแดงสีเขียวเข้มมากขึ้น ก็คือแสดงว่าปริมาณน้ำฝนเยอะนะครับในเดือนนั้นนะครับเป็นปริมาณคาดหมายปริมาณฝนสะสมนะครับในเดือนนั้น ส่วนสีเขียวอ่อนๆออกลงไปสีเหลืองก็คือปริมาณฝนน้อยนะครับ ถ้าดูจากเดือนมีนาคมจะเห็นว่า ปริมาณฝนเนี่ยจะอยู่เนี่ยครับ ประมาณสะสม ประมาณ60มิลลิเมตรนะครับ ก็จะอยู่ตามโซนพื้นที่ต่างๆนะครับนี่คือเดือนมีนาคมนะครับก็ยัง น้อยสุดก็ประมาณ20มิลลิเมตรนะครับนี่คือปริมาณสะสมใน1เดือนนะครับ ก็คือถ้าหน้าฝนจริงๆเนี่ยฝนตกครั้งหนึ่งก็บางพื้นที่ก็กินขึ้นไป100มิลลิเมตรแล้วนะครับ แต่นี่ก็คือในหน้าแล้งนี่ฝนสะสมในเดือนมีนาคม แถวภาคใต้ก็ยังค่อนข้างจะเยอะนะครับพอไปดูเดือนเมษายนนะครับจะเห็นว่า ปริมาณฝนสะสมก็เริ่มขึ้นนะครับในเดือนเมษายนนะครับ ก็จะแทบทุกภาคก็จะมีปริมาณฝนเป็นสี เขียวอ่อนนะครับก็คือประมาณ60มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปานกลางที่น่าจะมีความชุ่มชื้นในส่วนของการปลูกพืชในเดือนหน้านะครับแล้วก็ บางพื้นที่นะครับจะเห็นว่ามีสี เขียวเข้มนะครับก็มีฝนปริมาณ90มิลลิเมตรขึ้นไปแล้วก็เข้มกว่านั้นก็120นะครับอยู่แถวภาคตะวันออกตรงนี้นะครับ แล้วก็ภาคใต้นะครับที่มี 120 ถึง 150 นะครับ นี่คือปริมาณฝนในเดือนเมษายนที่คาดว่าจะมีนะครับฝนก็มาเติม ไปดูในเดือนพฤษภาท่านผู้ชมจะเห็นนะว่าสีจะเข้มขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่าฝนจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่มีนาจนไปถึง สิงหาคมเดี๋ยวจะไล่ดูพอช่วงเดือนพฤษภาคมจะสังเกตว่าเนี่ยพื้นที่หลายๆพื้นที่ก็จะมีฝนมากขึ้นครับ ระหว่างเมษาถึงพฤษภาเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนได้บ่อยนะครับ ก็จะสังเกตว่า ในส่วนของ สีน้ำสีเขียวจนสีเขียวเข้มขึ้นมาเนี่ยก็กินพื้นที่เยอะนะครับตั้งแต่โซนภาคอีสานด้านตะวันออกเป็นต้นไปนะครับ ก็คือ200มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับแล้วก็ภาคเหนือนะครับ แล้วก็มีบางพื้นที่150มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ แถวภาคใต้บางพื้นที่นะครับแถวภูเก็ตแถวอะไรนี่ก็400มิลลิเมตรนะครับก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับก็จะมีนี่คือปริมาณฝนในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับก็ค่อนข้างจะเยอะขึ้นนะครับ ก็มีอย่างขั้นต่ำ150มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็สูงสุดประมาณ400นะครับแถวภาคใต้นะครับ400 300ก็มี อีสานตะวันออกฝั่งนี้ก็เข้มขึ้นประมาณ200มิลลิเมตรนี่คือฝนสะสมใน1เดือนนะครับแล้วก็แถวนี้นะครับตราดจันทบุรีอะไรตัวนี้ก็400มิลลิเมตรนะครับ ก็ค่อนข้างจะเยอะนี่คือในเดือนพฤษภาคมนะครับเดี๋ยวไล่ไปดูเรื่อยๆนะครับพอหลังจากเดือนมิถุนายนก็ยังเยอะอยู่นะครับเทียบกับพฤษภาก็มิถุนาก็ใกล้เคียงกันนะครับ นี่คือในเดือนมิถุนายนนะครับ ก็300ก็มีนะครับในส่วนของอีสานตะวันออกนะครับแล้วก็ลดหลั่นลงมา150นะครับบางพื้นที่120นะครับ แล้วก็มีบางพื้นที่แรงสุดก็ประมาณ90มิลลิเมตรนะครับในช่วงของเดือนมิถุนายนนะครับ ภาคใต้แถวภูเก็ตก็ยัง400มิลลิเมตรอยู่นะครับ200ด้านตะวันตกนะครับ แล้วก็3ถึง400 400ก็ยังแถวตะวันออกนะครับจันทบุรีตราดอะไรแถวนี้นะครับ ก็เป็นปริมาณฝนสะสมในเดือนมิถุนายนนะครับ พอมาดูเดือนสิงหาคมนะครับปริมาณฝนก็ยัง ใกล้เคียงกับเดือน สลับกันนะครับท่านผู้ชมตรงนี้จะเป็นเดือน สลับกันนิดหนึ่งตรงนี้จะเป็นเดือน กรกฎาคมนะครับตรงนี้เป็นเดือนกรกฎาคมเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคมนะครับเดือนสุดท้ายก็คือตัวหนังสือที่ทางทีมงานทำกราฟิกมาสลับกันนะครับ ก็เดือนกรกฎาคมจะ เห็นว่าสีเขียวก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแถวอีสานตะวันออกก็ประมาณ400นะครับ300แล้วก็200ลดหลั่นลงมานะครับ แถวตะวันออกก็ยัง400อยู่ตะวันภาคใต้ฝั่งนี้ก็ยัง400นะครับ จะเห็นว่าขอบของประเทศไทยนี่จะมีปริมาณฝนเยอะนะครับนี่คือเริ่มเข้าสู่ช่วงหน้าฝนแล้วนะครับกรกฎาคมก็จะมีฝนเยอะนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะลดหลั่นลงไปนะเป็นพื้นที่สีเขียวก็คือประมาณ120มิลลิเมตรนะครับ นี่คือเดือนกรกฎาคมมาดูเดือนสุดท้ายเดือนสิงหาคมนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ทำข้อมูลไว้ ก็ยัง เยอะอยู่นะฝนก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับประมาณ ขอบนี่400นะครับ400มิลลิเมตรแถวนี้นครพนม มุกดาหารอะไรแถวนี้นะครับที่เป็นชายแดนด้านลาวแล้วก็ด้านล่างเป็นอุบลศรีสะเกษอะไรแบบนี้นะครับก็ประมาณ300นะครับ400 300นะครับแล้วก็ โซนนี้ก็มี200นะครับสีเขียวเขียวตรงที่แรงหน่อยก็มีนะครับแถว120นะครับ90ตรงนี้ก็มีนะครับ ก็เป็นปริมาณฝนที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการไว้แล้วก็มี แถวนี้ก็จะเป็น400นะครับ120จะสังเกตว่าปริมาณฝนที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการไว้ก็คือประมาณ400มิลลิเมตรที่มากสุดนะครับแล้วก็น้อยสุดประมาณ90ในช่วงหน้าฝนนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลในส่วนที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ คาดการณ์นะครับเรียกว่าคาดหมายปริมาณฝนนะครับ ที่จะเกิดขึ้นนะครับตรงนี้เป็นเดือนกรกฎาคมนะครับย้ำว่าตรงนี้สลับกันนะครับตรงนี้เป็นเดือนกรกฎาคมนี่เป็นเดือนสิงหาคมนะครับ ก็ถ้าดูจากภาพรวมฝนก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่เดือนมีนา ไปเมษาก็เพิ่มขึ้นนะครับไปเมษาจากไปพฤษภาก็เพิ่มขึ้นพอเข้าสู่หน้าฝนประมาณมิถุนาก็ฝนก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีพื้นที่ที่ค่อนข้างจะมีฝนเยอะก็คือจะเป็นริมขอบชายแดนนะครับของประเทศไทยนะครับด้านนี้ทางด้านภาค เหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันตกนะครับก็จะมีลักษณะฝนนะครับก็เป็นข้อมูลที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ ทำข้อมูลไว้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่ทาง ช่อง YouTube ส.เกษตรวันหยุดได้นำข้อมูลมาเผยแพร่แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้ชมทุกท่านนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในส่วนของการ คาดการณ์ว่าฝนจะมากหรือน้อยในพื้นที่จังหวัดของ เราที่อาศัยอยู่นะครับเพื่อที่จะได้วางแผนในการเพาะปลูกนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับช่องส.เกษตรวันหยุดนะครับในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับ เพื่อที่จะได้ รับชมรับฟังในส่วนของข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรและปัจจัยการผลิตที่เกี่ยวข้องตลอดทั้งในส่วนของ การพยากรณ์อากาศเพื่อที่จะเป็นข้อมูลสำหรับการเกษตรนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณครับ